วันนี้เราอยู่กันในสวนลำไย
ในรอบ 20 ปีแล้วมั้งครับลำไยปีนี้ราคาตกต่ำมากเลยครับ
ตกต่ำมากเลยใช่ไหม
ก็แพงอะไรก็แพงหมดแต่ลำไยทำมันถูกยัง
ทำเยอะไหมครับปีนี้ครับ
ก็ทำอยู่20 กว่าไร่นะ
ขอให้ลำไยราคาดีกว่านี้สักหน่อยคงจะอยู่กันได้อยู่ครับ
สงสัยถ้า ทางรัฐบาลไม่ช่วยแก้ไขนะครับพี่น้องชาวสวนลำไย สงสัยคงจะต้อง โค่นและเผาถ่านใช้หนี้แล้วครับ
ถ้ายังเป็นอย่างนี้แหม2-3 ปีนะคนจนมามีแน่เพราะมันตายไปหมดละ
หน้าติดทาง หลังติดเธอกำลังฮิตเลยเฮ้อไม่นั่งเรอคนดี
รายการทรงกลดวาไรตี้วันนี้เราอยู่กันในสวนลำไย เขาบอกว่าลำไยปีนี้ถูกเลยสงสารชาวเกษตรกรนะทุกคนเพราะว่าค่าปุ๋ยก็แพงค่าแรงงานเก็บลำไยอีกนะฮะแล้วก็ ผลผลิตนี่ก็ขายไม่ได้ราคาราคาลำไยปีนี้ถูกมากๆเลยนะฮะมีเกษตรกรบางท่านนี่ถึงขั้นเผาต้นลำไยทิ้งเลยนะฮะขนาด AA นี่ยังแค่ไม่กี่บาทนะฮะปีนี้นะฮะ ชาวสวนลำไยเขาก็บ่นว่าไม่คุ้มราคาไม่คุ้มค่าปุ๋ยไม่คุ้มค่าแรงงานนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจชาวเกษตรกรนะทุกคนวันนี้ทรงกฎก็พามาเจาะถึงในสวนลำไยเลยนะฮะมาถามพี่น้องชาวเกษตรกรว่าเขาเป็นยังไงกันนะฮะว่าเขาลงทุนไปมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ผลตอบรับตอบแทนเนี่ย รายได้เนี่ยคือยังไงนะฮะ สวัสดีครับพี่กรณ์
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงครับลำไยปีนี้ครับ
รู้สึกว่า ในรอบ 20 ปีแล้วมั้งครับลำไยปีนี้ราคาตกต่ำมากเลยครับ
ตกต่ำมากเลยใช่ไหม
ปีที่แล้วนี่ยัง 20 กว่าบาทนะแต่ปีนี้ รู้สึกว่าสตาร์ทแรก 2 AA นะครับ
ฮะ
15 บาท แล้วลดลงทุกวันทุกวันครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
วันนี้คาดว่าน่าจะเหลือ 12 บาทนะครับ
โอ้โหแล้วจะเหลืออะไรฮะเนี่ยค่าปุ๋ยกระสอบเท่าไหร่ฮะ
เกือบ 2,000 นะฮะ
โอ้โหเนี่ยนะฮะ
รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วครับสงสัยถ้า ทางรัฐบาลไม่ช่วยแก้ไขนะครับพี่น้องชาวสวนลำไย สงสัยคงจะต้อง โค่นและเผาถ่านใช้หนี้แล้วครับ
ทำเป็นถ่านใช้หนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยนะฮะ เอ้า วันนี้เจซี่ก็มา
ค่ะ
เด็ดโอ้มารับจ้างเด็ดลำไยใช่ไหมเจซี่
ค่ะรับจ้างเด็ดลำไยไม่รับจ้างเด็ดลำไยไม่มีแล้วข้าวกินนะอะไรก็แพงหมดทุกอย่าง ก็แพงอะไรก็แพงหมดแต่ลำไยถ้ามันถูกยัง
โอ้นี่ปาตาก็มานะฮะ
ป้าตาก็มา
ฮะ
ไม่มาไม่ได้รายจ่ายมันเยอะ
โอ้เนี่ยนะฮะต้องทำมาหากินกันนะครับเนาะเนี่ยครับคือวิถีนะฮะชาวบ้านที่เขาทำมาหากินกันแบบลำบากนะทุกคนเพราะว่า ข้าวของก็แพงนะฮะแล้วก็ สินค้าต่างๆก็ขึ้นราคาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินแม้กระทั่งปุ๋ยนะฮะปุ๋ยที่จะใส่ลำไยนี่ก็ราคาแพงนะทุกคนแต่ว่าราคาลำไยนั้นถูกมากเลยนะฮะทุกวันนี้นะครับ ทำไงได้นะฮะเขาปลูกไปแล้วเขาก็จำเป็นที่จะต้องเก็บกันนะฮะเก็บเพื่อไปขายนะฮะอย่างน้อยก็ได้ทุนคืนนิดหน่อยก็ยังดีนะฮะแต่กำไรไม่ต้องพูดถึงนะฮะ โอ้นี่นะครับ
ค่ะ
นี่คนขึ้นลำไยทุกคนนี่โอ้โหนี่คนขึ้นลำไยเป็นผู้หญิงด้วยนะเป็นยังไงบ้างครับ
สู้ๆค่ะ
ฮะ
ร้อนค่ะ
ร้อนไหม
ร้อนค่ะลำไยถูกค่ะ ลำไยถูกนี่ร้อนก็ร้อนค่ะ
<laughs> ใช่ไหมโอ้แล้วจะทำไมจะฝากยังไงถึงผู้บริหารบ้างเนี่ย
อยากให้ลำไยขึ้นค่ะ
อยากให้ลำไยขึ้นราคา
ค่ะ
จะได้อยู่ดีกินดีกันบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เสียงจากชาวไร่ชาวสวนนะครับทุกคน โอ้สวัสดีครับพี่หนาน
ครับผม
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ครับเหนื่อยครับ
โอ้เนี่ยพี่หนานก็มานะฮะวันนี้เพราะว่า มาขึ้นลำไยใช่ไหมพี่หนาน
ครับผมมารับจ้างขึ้นลำไย
โอ้นี่ก็ยังพอได้ค่าอาหารบ้างเนาะ
ครับผม
เนี่ยนะฮะคือวิถีชีวิตนะฮะจะต้องดิ้นรนต่อสู้ชีวิตกันไปเนาะ
ครับครับ กำลังกินครับ
ได้เวลาพักเที่ยงเขาก็จะนั่งล้อมวงทานข้าวกันนะทุกคนโอ้โหกับข้าวเยอะแยะเนี่ยนะฮะ โอ้มีผัดหน่อ นะฮะไข่ต้มนี่นะฮะตำกระท้อนโอ้โหนี่อันนี้ โอ้อันนี้ปลาจอมนะฮะปลาจอมโอ้โหนี่ฮะ กับข้าวกลางวันนะเวลา ทำว่าเขาเรียกว่าเก็บลำไยเสร็จก็พักเที่ยงทานข้าวล้อมวงทานข้าวกันนะครับทุกคน เก็บจากสวนเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เอามาล่อนดูนะฮะว่าจะได้สักกี่บาทกันนะฮะวันนี้นะฮะว่าจะคุ้มค่าคนงานไหม นี่นะฮะนี่เขากำลังล่อนกันอยู่นะฮะ เก็บกันไปนะฮะดีกว่าปล่อยให้ทิ้งไว้นะฮะ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงครับเอาลำไยมาขายปีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มากุ้มกะแรงอ่ะบัดนี้ปีนี้
ครับ
ไม่กุ้มกะแรงเลย
โอ้
จ้าง ถ้าจ้างเพิ่นให้หมดเลยครับราคาลำไยปีนี้
ครับ
ปุ๋ยก็แพงค่าแรงก็แพงอยู่ ที่ซื้อที่น่ะเธอถูกเปิ้นกับบัตรขึ้นเอาอ่ะ
ครับ
ครับปุ๋ยเนี่ยโอ้ปุ๋ยกับยาเนี่ยสุดยอด
ครับ แพงมากเลยใช่ไหม
ปุ๋ยกับยาเนี่ยแพงมากเลยเที่ยวเนี่ยเป็นพันกว่าบาทอ่ะเอาฉีดครั้งหนึ่งอ่ะ
ครับผมแต่ว่าราคาลำไยนี่
ราคาลำไยนี่โอ้มันต่างกันเลยอ่ะ
ครับ
ฟ้ากับดิน
ครับผม โอ้มีอะไรจะฝากถึงถ้าเขามีคนได้ยินมีอะไรจะฝากถึงผู้บริหารไหมครับ
ฝากผู้บริหารก็ว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้แหม2-3 ปีนะคนจนมามีแน่เพราะมันตายไปหมดละ
โอ้ ครับผมครับผมก็
รับรองไม่มีคนจนเพราะอย่างเพราะคนจนมันตายไปหมดละ
ครับผมโอ้นะครับนี่ก็เป็น ผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเกษตรกรที่นำลำไยมาขายนะครับ ในวันนี้ก็ได้พูดความรู้สึกความในใจนะครับให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับทราบกันว่าราคาลำไยในขณะนี้เนี่ย มันไม่คุ้มกับค่าปุ๋ยค่าแรงคนงานเลยนะครับโอ้นะครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับนี่ก็อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็คือ ชาวเกษตรกร
เกษตรกรเหมือนกัน
ที่นำลำไยมาขายพี่เสิร์ฟสวัสดีครับพี่เสิร์ฟครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงครับผม
โอ้ก็แย่เหมือนกันนั่นนะ
ฮะ
ครับมันก็หลวงพูดนั่นนะ
ครับ ทำเยอะไหมครับปีนี้ครับ
ก็ทำอยู่20 กว่าไร่นะ
ครับผมก็ลงทุนไปเยอะพอสมควร
โอ้ก็เยอะสมควรปุ๋ยแพงยาแพง
ครับ ครับ
แพงยาแพง
แต่ราคาก็ลำไยก็
ราคาถูก
ร่วงถูกนะครับเนาะไม่คุ้มค่าปุ๋ยค่ายา
มันร่วงเหมือนลำไยอ่ะ
ครับโอ้นี่ครับนี่ก็คือความรู้สึกจากเกษตรกรที่ได้นำลำไย มาขายที่ลงลำไยนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ก็บ่นว่าค่าปุ๋ย นะฮะค่ายาค่าแรงงานนั้นแพงขึ้นนะฮะแต่ว่าราคาลำไยนั้น ทุกวันนี้ถูกลงเรื่อยๆนะฮะจนไม่คุ้มกับค่าปุ๋ยค่ายานะทุกคน อันนี้ก็เป็นเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณพี่จำรัดสวัสดีครับพี่จำรัด
สวัสดีครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงครับทำสวนลำไยเยอะไหมครับ
เยอะครับ แต่ราคารู้สึกว่าราคามันถูกมากเลยครับ
ครับผม
แต่ปีนี้
ลงทุนไปเยอะไหมฮะ
ไม่คุ้มค่าปุ๋ยค่ายาเลยครับ
ค่าทุนค่าปุ๋ยค่ายายังไม่ได้คืนเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้คืนเลยครับ
โอ้สู้ๆกันไปครับพี่สู้ๆกันไป อยากจะฝากอะไรถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาดูแลเกี่ยวกับเกษตรกรไหมครับ
อยากจะฝากว่าขอให้ลำไยราคาดีกว่านี้สักหน่อยคงจะอยู่กันได้อยู่ครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้คือราคามันถูกเหลือเกินเนาะ
ตอนนี้ ถูกมากเลยครับ
ครับ ยังไม่ได้ค่าปุ๋ยคืนเลยว่างั้น
ค่าปุ๋ยค่ายายังไม่ได้คืนเลย
<laughs> เพราะว่าค่าปุ๋ยก็แพงขึ้นด้วยนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้สู้ๆครับพี่จำรัดครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
นี่คือเสียงสะท้อนจาก ชาวสวนลำไยนะครับที่นำลำไยมาขายแล้วก็ บอกว่าปีนี้เนี่ย ลำไยราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ค่าปุ๋ยค่ายาก็ขึ้นราคา ค่าแรงก็สูงต้นทุนนั้นยังไม่ได้คืนเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องกำไรนะครับ วันนี้ทรงกฎก็ พาแฟนๆ รายการทรงกลดวาไรตี้มา สัมผัสกับวิถีของชาวสวนลำไยนะครับ ว่า เขาเป็นอย่างไรกันนะครับ มีความเดือดร้อนแบบไหนนะฮะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้กำลังใจกับรายการทรงกลดวาไรตี้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ